บนโลกใบนี้ จักรวาลมีพระเจ้าผู้สร้างดวงดาวและชีวิต และอีกด้านหนึ่งก็มีพระเจ้าผู้ที่ทำลายดวงดาวและชีวิตเช่นกัน ผู้สรรสร้างและผู้ทำลาย เราต้องการทั้งสองพระองค์เพื่อรักษาสมดุลแห่งโลก
โอส เรามาสู้กันหน่อยดีมาก
เจ้าบ้าเอ้ย คนปกติที่ไหนท้าสู้กับพระเจ้าบ้างเนี่ย
เฮ้ยเจ้าปีศาจแมวมาสู้กับฉันซิ
ท่านอยากทำลายโลกนี้ทิ้งหรือไม่
หมอนั่นไม่ธรรมดาจริงๆ
ก่อนสร้างขึ้นใหม่ก็ต้องทำลายทิ้งก่อน
แม้เป็นพระผู้เป็นเจ้าก็ต้องถูกทำลาย
เราจะเป็นคู่มือให้เอง
นี่คือจุดจบของโลก
ไม่ นี่คือจุดจบของกาแล็กซี่
พลัง คลื่น เต่า สถานฟ้า Dragonball Z ศึกสงครามเทพเจ้า รอคุณอยู่หน้าโรงภาพยนตร์